รีวิวสินค้ากับ Aurora 1 นาที เริ่มค่ะ จะซื้อทองรูปพรรณทั้งที แต่ว่าไม่รู้จะเลือกลายอะไรนะคะ วันนี้ออโรราขอเสนอค่ะกับสร้อยคอลายทาโร่1 บาทนั่นเองค่ะสร้อยคอลายทาโร่1 บาท เป็นลายยอดฮิตที่ร้านออโรราของเราเลยนะคะ ด้วยลวดลายห่วงที่คลาสสิก และมีการจิกเพชรเล็กน้อยตรงรอบห่วงด้านนอก เพิ่มความน่าซื้อยิ่งเข้าไปอีกค่ะ นอกเหนือจากนี้ลายทาโร่ขนาดน้ำหนัก 1 บาท ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบเส้นใหญ่แต่จ่ายไม่เยอะนะคะ ต้องเป็นเส้นนี้เลย เพราะว่าไซส์ของเขาหรือว่าขนาดของเขาเนี่ยเส้นใหญ่พอๆกับน้ำหนัก 2 บาทเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ ดังนั้นออโรราของเราแนะนำสร้อยเส้นนี้เลยกับสร้อยคอลายทาโร่น้ำหนัก 1 บาทค่ะ เมื่อคุณซื้อของที่ออโรราสิ่งที่คุณจะได้รับคือใบรับประกันคุณภาพสินค้าว่าเป็นทองคำแท้ 96.5% ค่ะ รวมถึงใบรับประกันการล้างซ่อมต่อฟรี ตลอดอายุการใช้งาน ใบรับประกันการรับซื้อคืน อ้างอิงตามราคาสมาคมรูปพรรณนะคะ นอกเหนือจากนี้ถ้าท่านใดสนใจเข้าไปเลยที่เว็บไซต์ www.aurora.co.th ค่ะ หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของเรานั่นเอง ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารของเรากันได้เลย หรือสามารถติดตามทุกช่องทางของเรากันได้กับ Aurora Gold and Jewelry นั่นเองค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยกับสร้อยคอทาโร่